สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันเข้าไปในช่วงแรกของมื้อวันที่สองเดือนมีนาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางต่ำลาวนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปู่ละให้เก้าสองนะคะเก้าหนึ่งเก้าสองแนวทางของปูแล้วหลุดไปแต้มหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ติดตามให้คือเก่าสำหรับแนวทางของปู่สามเงานะคะเอาแนวทางของปู่ในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพอเรามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์คะ
จ้า เออเจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวยและ เอฟ ซี ของเบิ่งแล้วรวยที่
ค่ะ
ดูเบิ่งแล้วรวยแล้วฟังหลวงพ่ออยู่เนาะวันนี้หลวงพ่อจะปล่อยหวยลาวไปแก้มือนะเมื่องวดที่แล้วไม่เข้าอืม
ค่ะ
เสียดาย <laughs> จับสองถ้าจับสามก็ได้กระตังกันอีก <laughs>
ค่ะ
ว่าวันวันจันทร์นี่น่าจะคึกคักนะน่าจะน่าจะคึกคัก
ค่ะ โอ้เอฟ
แต่ก็จะปล่อยหลายเบอร์
ซี ก็ เอฟ ซี ก็รอตั้ง เนาะอยากให้พ้นวันเสาร์วันอาทิตย์ไปเร็วๆอยากให้เจอวันจันทร์
ใช่คน คนเล่นก็สนุกสนานไปถูกก็ดีหน่อยโดนกินก็เท่าซ้อยไปหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่ถูกตนตนไว้แล้วก็ไม่เท่าซ้อยแล้วนะ
ค่ะ
พอมันถูกมันถูกติดต่อกันมาหลายงวดไง
ค่ะ
นอกจากคนที่จะเพิ่งดูพอเข้ามาปั๊บหลุดเลย
<laughs>
หลุดเลยก็ไม่เป็นไร
ก็ธรรมดานะคะอาจารย์
วันนี้ก็น่าจะปล่อย นะ
ก็ธรรมดา
เอ่อวันนี้ก็น่าจะปล่อยหลายเบอร์หน่อยเนาะใครที่น่าน่าจะเบอร์ละบาทสองบาทอะไรห้าบาทที่บาทก็ว่าไปน้อยๆไปแต่ใครที่มีกระตังเขาแต่ก็มีตัวเน้นให้นะวันนี้ก็แต่อย่าไปเชื่อตัวเน้นมากมายนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ตัวเน้นบางทีมันไม่ออกก็มีนะอืม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะปล่อยทั้งทั้งล่างทั้งบนเลยนะปล่อย
ได้ค่ะ
แยกแยกแยกไปล่างเป็นบนเลย
ค่ะ
นะ แยกไปล่างเป็นบนไม่ต้องไปสับสนก็แล้วถ้ามันออกข้างบนมาลงมาทางล่างก็ถือว่า เราไม่มีโชคไปก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
หรือใครจะถือรวมโดยรวมกันไปแล้วมันก็ไม่เป็นไรแต่มันเยอะนะหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดหมายเลขเลยนะเลขท้ายสองตัวนี่นะ
อ๋อโอ้วันนี้มีเยอะเหรอคะพระอาจารย์
อืม มีมีเยอะทั้งบนหกทั้งล่างห้าเลยอ่ะอืม
อ๋อค่ะค่ะ
มันถึงจะแยกให้ถ้ามันมันแยกทั้งล่างทั้งบนเนี่ย
ค่ะ
ลองปล่อยเยอะดูสักวันหนึ่งนะ แต่สามตัวก็ปล่อยไม่เยอะสามตัวก็ปล่อยสี่ห้าหมายเลขนี่หรือปล่อยไม่เยอะก็ได้นะปล่อยปล่อยไม่เยอะก็ได้นะ
ได้ค่ะ โอ้ก็เอาทั้งหมด
ไม่ถูก
เอาทั้งหมดนั่นแหละค่ะพระอาจารย์
เลขเลข เลขมันออกแค่หมายเลขเดียวนะ สองตัวละหน้าสองตัวหลังก็แค่นั้นเองมันออกแค่นี้ ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืมเดี๋ยวว่าโอ้อาจารย์นี่ไปออกเยอะยกใหญ่แล้วว่ะ
เอาเผื่อเผื่อว่าไม่ให้หมดเดี๋ยวมันออกยังไงเดี๋ยวจะไม่เสียดายค่ะ
แล้ว ไปกันเลย เนี่ย ไม่เป็นไรแล้วเราไป เราไปกังวลมันเองนะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่ม
เริ่มพร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็เริ่มเลยเนาะ
ค่ะ
เลขมันมี เลขปักหลักเนาะ
ค่ะ
มีเลขปักหลัก เลขปักหลักอะไรเนี่ยลืมว่ะ ลืมเลขปักหลัก เจ็ดกับสี่ด้วยนะ
เลขปักหลัก
ไม่ไม่เอาเลขปักหลักได้ครับ ไม่ไม่เอาก็ได้ลืม
ไม่เอาไม่เอาปักหลัก
เออ เออไม่เอาเลขปักหลักลืมลงเลขเลขเนื้อไปเลยนะศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปดค่ะ
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดค่ะ
หกสองแปด
หกสองแปดค่ะ
สาม แปดสอง
สามแปดสองค่ะ
สองบน สองบนล่างนี่แหละนะอ่ะ
จ้ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
กันทั้งสามเบอร์เนาะ
ค่ะ
กัน เจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
อ้าวพอหมดเอาแค่นั้น
ค่ะ
<laughs> จำเลขปักหลักมาได้ที่ไม่ได้เขียนติดหน้าไว้นะ
ค่ะ
อ๋อเลขปักหลักเจ็ดเจ็ดกับสอง
เลขปักหลัก เจ็ดกับสองค่ะ
เจ็ดกับศูนย์เจ็ดเจ็ดกับศูนย์
เจ็ดกับศูนย์ค่ะ
เจ็ดกับศูนย์เลขปักหลักเจ็ดกับศูนย์
ค่ะ
มามางวดที่แล้วปักหลักไทยเอามาแสดงเข้าทั้งคู่เลยเก้าแปดแล้ว
ค่ะ
ถูกใจจริงๆเลยไม่มีใครดูแล้วครับ
<laughs>
มันลงไปตั้งแต่ต้นเนาะ
ค่ะ
ไม่มีใครดูหรอก อาจารย์บอกแล้วถ้าลงไปนี่มันลืมลืมหมดแล้วเราไปย้ำเราก็ลืมคนให้ยังลืมเลยอ่ะ อาจารย์ให้แล้วพระอาจารย์จดไว้ลืมเลยไม่ไม่รู้ว่าให้อะไรไป
ค่ะ
อืมแล้วก็มาเน้นหวยลาวบางคนก็มา เอาเราทำน้อยให้หน่อยที่เอาอีกก็ไปอีก
<laughs>
วุ่นวายวุ่นวายไปหมด <laughs> คือ
ค่ะ
ก็บอกเอาเอาเอาลาววันนี้เน้นเลยเลขเลขที่เน้นก็คือศูนย์นี่นะ ศูนย์ สองแปดเนี่ยศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดสองแปดเนี่ยน่ามาที่สุดละนะ
ค่ะ สามตัวนี้เน้นศูนย์สองแปดนะคะอาจารย์
แต่มันก็ ศูนย์สองแปดเลยศูนย์สองแปดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่เลยนะแปดสองเนี่ยน่าจะมาที่น่ามาที่สุดเลยนะ
ค่ะ แปดสอง แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ถ้าเป็น ถ้าเป็นเลขตัวเดียวกันก็จะมีแต่คนเน้นศูนย์นะนะถ้าถ้าเป็นสูตรเดียวกันนะมีแต่คนเน้นศูนย์นะ
ค่ะ
เน้นศูนย์ศูนย์น่าจะมามากที่สุดถ้าวิ่งก็วิ่งศูนย์เลยนะน่าน่าจะวิ่งศูนย์
ค่ะ
วันนี้ก็น่าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวรอแล้วเบิ่งเลย
ค่ะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอบอก เอฟ ซี สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยนะ
<laughs>
ถูกไปจันทร์พุธอีกศุกร์หลุดช่างมัน
ค่ะ
ถูกมั่นใจว่าถูกแน่นอน
ค่ะพระอาจารย์
มันให้กำลังใจตัวเองทำไมกำลังใจถูกไม่ถูกไม่รู้ใครมันอยากซื้อแล้วเสียตังค์ เออ
<laughs>
ถูก ไม่ถูกก็ว่ากันไปเรื่อง
ค่ะ แต่ที่แน่ๆสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยใช่ไหมคะอาจารย์
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
ได้เลยค่ะ
ยังหวยยังไปเซ็นเชื่อได้แล้ว
<laughs>
เซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อนเออเดี๋ยวเขาก็ให้เซ็นเป็นอะไรไม่ได้แล้วเออ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็เลี้ยงหมูกระทะพระไปเนี่ยเครื่องหนึ่งพันห้า
เครื่องอะไรนะคะ
เลี้ยงหมูกระทะพระ เครื่องเป่าลมน้อยๆไงเครื่องราคาเครื่องเป็นชินเป่าลมเป็นท่อลมอย่างก็เครื่องฉีดยางนะปูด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 นะแต่มันเป็นเครื่องเป่าใบไม้นะเครื่องเป่าลม
อ๋อเครื่องเป่าใบไม้ไม่ต้องกวาดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออมันต้องกวาดไงพระแก่ๆมีแต่พระแก่ๆเลย
โมโหมันจะไม่เป็น ถ้าไปเป่าลมใบไม้มันจะไม่ดินฟุ้งกระจายเลยเหรอคะ
ถ้าเป่าหน้ากุฏนี่ก็เอาน้ำราดก่อน
อ๋อ
ถ้าไปทางโน้นไปในถ้ำในแล้วเป่ามันไปไกลมันระยะสามเมตรนะมันพุ่งไปอ่ะ
อ๋อค่ะ
มันพุ่งออกหน้าไปพุ่ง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 กวาดไม่ไหวหรอกนะ
ค่ะ
อืม
ร้อนด้วยเนาะค่ะ
ให้พระหนุ่มๆขึ้นอืมให้พระหนุ่มๆเขาใช้ไงเราพระแก่แล้วก็ไม่นั่นพอมันมีตังมันได้มาปีไงเครื่องเก่ามันพัง
ค่ะ
รวบรวมกันก็ไม่มีใครมีกระตังวันนี้เราได้กระตังแล้วก็เอาเลยเอาถวายถือถวายเลย
ค่ะ
อืม
โอ้เครื่องแบบนี้ก็มีเนาะเบิ่งเรื่อยๆเพิ่งจะรู้ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงหมูกระทะ มีเดี๋ยวนี้เครื่องไฟฟ้ามันทันสมัยเยอะแยะ
ค่ะ
สั่งใน Lazada สั่งในนะศูนย์เนี่ยนะศูนย์ศูนย์แปดสองเนี่ยที่เน้นเลยนะศูนย์สองแปดเนี่ยที่ที่เน้นหนักเลยตัวละร้อยเลยเบิ่งรวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่เลยตัวละร้อยเลยถูกจะได้สักแสนนึงนะเก้าหมื่น
อืมค่ะ
อืม เอาเลยเนี่ยตัวนี้ตัดสินใจเลยหลับตาเลยที่อดไข่ก็มาม่าไปก่อน
ค่ะ
หลับปูหลับตาตายไปเลย
ค่ะ
ร้อยหนึ่ง ถูกก็โอ้ยสบายบือ หมอออกหมอออกแล้วนอกแล้ว
ค่ะอาจารย์
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูหลวงพ่อเนี่ยจะถือหมดทุกตัวเลยก็ได้แต่หลวงพ่อเน้นนะก็เริ่มไม่เน้นตามหลวงพ่อก็แล้วแต่รักตัวไหนก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
หลักแปดหกแปดสองเจ็ดมันมาแล้วเนี่ยหกแปดสองศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยนะสอง ศูนย์ ศูนย์สองแปดเนี่ยนะหลักตัวไหนก็ใส่ในบรรดาเนี่ยมันน่าจะมาแล้วเพราะมันมีเลขห้าตัวเองไงมันมีเลขเจ็ดสอง
ค่ะ
ห้าหนึ่ง แค่นั้นเองนะเจ็ดสอง เจ็ด ศูนย์ห้า หนึ่งแล้วก็ศูนย์เหมือนกันอาจารย์ว่าศูนย์น่าจะมาเด็ดขาดนะ <laughs> เออวิ่งศูนย์เชื่อก๋วยเตี๋ยวกินได้เลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> บนนะวิ่งศูนย์บนเลยเชื่อก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยศูนย์บนล่างอืมอ้าวโอเคเจริญพรเลยเนาะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะกราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะ อ่าแนวทางตำลาวมืออื่นนะคะ พี่น้องคะเลขปักหลักของปู่ค่ะเจ็ดกับศูนย์นะคะ ปู่เราเน้นที่ ศูนย์นะคะ พี่น้องคะแล้วก็จับคู่นะคะศูนย์สองแปดนะคะศูนย์สองแปด ศูนย์เจ็ดแปด หกสองแปด สามแปดสองนะคะสองตัวชุดนี้ก็เป็นบนบวกล่างค่ะ ก็มีแปดสองนะคะแปดสองเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์แปดนะคะตัวกันเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดกับศูนย์ห้านะคะพี่น้องคะเมื่อนี้ปูเล่าเน้นอยู่ที่ศูนย์สองแปดนะคะศูนย์สองแปด แปดสอง เจ็ดศูนย์กับศูนย์แปดนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ สำหรับแนวทางของปูงวดที่ผ่านมานี่ อ่าแนวทางของปูนี่หลุดไปแต้มหนึ่งนะคะ ปูละหายเก้าหนึ่งกับเก้าสองนะคะพ่อพี่น้องคะเก้าหนึ่งกับเก้าสอง อ่าหลุดไปแต้มหนึ่งนะคะ อันเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะ พี่น้องสำหรับแนวทางตำลาวมืออื่นนะคะ พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอบคุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะ พี่น้องคะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้ของปู่สามเงานะคะกับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะ พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ